สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ E Gossip และกิฟทิติรัตน์ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของการบันเทิงคุณผู้ชม พร้อมเสิร์ฟสาระดีส่งตรงถึงคุณผู้ชมถึงบ้านค่ะ ช่องรายการทีวี Home Shopping 24 ชั่วโมง ได้เริ่มเปิดตัวช่อง O Shopping นะคะ ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ของนักช็อปในแบบที่จะทำให้ชีวิตง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ GMM Grammy ร่วมกับบริษัท GJO Shopping ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริการ Home Shopping ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศเกาหลีใต้ ได้ฤกษ์แถลงข่าวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วสำหรับช่อง O Shopping ทางเลือกใหม่ของการช้อปปิ้งผ่านหน้าจอทีวี โดยงานนี้ได้แขกระดับ VIP มาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง อาทิคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรม ประธานที่ปรึกษาบริษัท GMM Grammy คุณบุษบาดาวเรือง ประธานเจ้าหน้าที่กลุ่มบริหาร คุณลีแฮซอน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท CJO Shopping จากประเทศเกาหลีใต้ คุณอิมแจฮง เอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทย และนายวงศักดิ์สวัสดิ์พาณิชย์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทย รวมทั้งดาราศิลปินชื่อดัง อาทิก๊อฟพิชยะ ลุลา ตุมตาม และเนสเดอะสตาร์7พร้อมด้วยนางเอกสาวหน้าใส ที่บินตรงมาจากประเทศเกาหลีอย่างลีดาเฮ ที่นอกจากจะร่วมเปิดตัวช่องแล้ว ยังได้นำกระเป๋าของรักของห่วงมาร่วมประมูลในรายการอีกด้วย นอกจากรายการสินค้ากว่าแสนรายการที่มีอยู่แล้ว ยังได้มีการขยายไปถึงกิจการของชุมชนของไทย อย่างเช่น OTOP เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าไทยออกสู่ตลาดสากลอีกด้วยค่ะ
ก็คือฝากโอช้อปปิ้งนะครับผมไว้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ชาวไทยทุกคนผมว่า คนที่รักการช้อปปิ้งคนที่แต่ว่ารู้สึกว่า ไม่อยากจะออกไปไหนอะไรเงี้ยครับช่องนี้เป็นช่องทางที่ดีมากสำหรับทุกๆท่านนะครับยังไงก็มาเปิดดูแล้วก็ช้อปปิ้งที่นี่ได้นะครับผมลุลามีอะไรจะเสริมไหม
<laughs>
เอาก็เชื่อว่า GMM Grammy อ่ะบวกกับช่องที่ดังที่สุดในเกาหลีอ่ะมันต้องมีอะไรที่ดีๆ แน่นอน เชื่อว่ามันต้องมีศิลปินหรือดาราไปโผล่ในช่องแน่นอนนะคะ และเชื่อว่ามันต้องมีประโยชน์ทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ที่บริโภคด้วย ผลิตก็อาจจะมีที่ขายเยอะขึ้นผู้บริโภคก็จะมีที่ช้อปปิ้งเยอะขึ้นแล้วเราเชื่อว่าพี่ๆต่างจังหวัดอ่ะถูกใจแน่นอน เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ซื้อของกันทางแบบ Facebook ทางอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฝาก GCJO ไว้ด้วย
สำหรับช่อง O Shopping นะคะ ก็จะเริ่มออกอากาศวันที่ 18 มิถุนายนนี้ทางช่อง GMMZ ช่อง 9 เคเบิลทีวีทั่วประเทศนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกใหม่สำหรับหนุ่มสาวที่รักการช้อปปิ้งค่ะสำหรับตอนนี้เวลาของการอัปเดตข่าวของ E Gossip กันแล้ว กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในเบรกหน้าค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้กิฟลาไปก่อน สวัสดีค่ะ